สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ Mi สิบ T Pro นะครับ ห้าจี ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งไปเอามาวันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ กล่องเนี้ยแกะมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนตอนไปไปซื้อที่ร้านนะครับ เราแกะแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ซิมแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ได้มาเลยนะครับ นี่ เป็นกล่องเปล่านะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีมีกล่องแบบนี้นะครับ ที่ไว้ใส่ มีอะไรบ้าง มีเคสนะครับ มีเคสแล้วก็มีที่จิ้มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีไอ อันนี้เขาไว้ไว้ต่อไอ น่าจะ เอ ยู เอ็กซ์ ไหมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าหูฟังไม่ได้แถมมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสเปคบอกนะครับ กล้อง หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เป็นระบบ เอ ไอ นะครับ Camera นะครับ โอ ไอ เอส นะครับ มี Ultra Wide นะครับ Macro ด้วยนะครับ อันนี้เป็นที่สัมผัสหน้าจอนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ Adaptive ด้วยนะครับ Adaptive Sync Display นะครับ เดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็นนะครับ หน้าจอนะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ Full เอช ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ Dragon แปดหกห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะให้ให้มาเยอะพอสมควรนะครับ fast charge นะครับ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นระบบ ห้าจี ตัวใหม่นะครับ ของปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ตัวตัวตัวเครื่องใหม่นะครับ ก็จะมี เอ่อพลาสติกของมี่นะครับ หุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ จริงๆแกะไปดูดูแล้วนะครับ รอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องอีกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่รองนะครับ ที่รองโทรศัพท์เนาะ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ fast charge สามสิบ สามสิบสาม วัตต์นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Type C นะครับ ไว้สำหรับชาร์จนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็คู่แข่ง iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ เห็นรีวิวเยอะมากเลยนะครับใน YouTube นะครับ ผมใช้เวลาดูประมาณ สอง เดือนนะครับ แล้วก็เก็บตังค์ด้วยนะครับ กว่าจะได้ซื้อนะครับ ที่ที่ซื้อเพราะอะไร ที่ซื้อเพราะว่าเครื่องเก่านะครับ vivo วี ห้า นะครับ ใช้ทำงานนะครับ แล้วมันมันร่วงและจอแตกนะครับ เราดูดูไม่รู้เรื่องนะครับ โทรศัพท์ในการทำงานของผมใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทำงานกราฟิกนะครับ ถ่ายถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปนะครับ หรือแม้หรือแม้แต่ทำงานที่ที่ทำงานนะครับ เราเราก็ยังใช้ตัวนี้ในการทำงานอยู่นะครับ ก็ใช้มาประมาณ สี่ห้าปีแล้วนะครับ ซื้อมาน่าจะประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นานแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานดีอยู่เพียงแต่ว่าจอมันแตกนะครับ อันนี้เราได้ตัวใหม่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูข้างหน้าใกล้ๆนะครับ แล้วก็ดูข้างหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวเครื่องก็จะสวยงามมากนะครับ เป็นสีดำนะครับ เหลื่อมม่ำเลย นะครับ เหลื่อมอำลำเลยครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยสวยมากเลยเหลื่อมมากเลยอ่ะ เนี่ยจะเป็นกล้องหน้านะครับเอ้ย เป็นรอยอะไรวะ รอยมือฉันเหรอ โอเค นี่จะเป็นกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นสเปคไว้ให้ว่ามีอะไรบ้าง จริงๆมันมี YouTube ทำเยอะมากเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นผมทำเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูเลยนะครับ อันนี้ใส่ซิมแล้วนะครับ เพราะว่าเราเราไปที่ที่ร้านนะครับ ก็ใช้โปรของร้านเลยนะครับ จริงๆผมใช้ โฆษณาได้ไหม ได้เนาะ ไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องเลย นะครับ ก็จริงๆก็เพิ่งไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนไปซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดต่อเรียงให้ดูเลยนะครับ ว่าเราไปซื้อใช้เงินเท่าไหร่ ได้โปรอะไรมานะครับ เดี๋ยวจะมีบอกเนี่ยดูสวยงามมากเลยหน้าจอนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มสามสิบสี่นะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะ ที่เราจะดูนะครับ เราจะดูอะไรเป็นหลักนะครับ ในการทำงานของผมส่วนใหญ่นะครับ เป็นการถ่ายรูปกับวิดีโอ เพราะฉะนั้นเวลาผมเลือกซื้อโทรศัพท์ก็จะ หนึ่ง วิดีโอ สอง การถ่ายรูปนะครับ กล้องคมชัด แล้วก็วิดีโอใช้ตัดต่อนะครับ ปกติผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอ เนี่ยตัวนี้นะครับ vivo วี ห้า นะครับ ซึ่งมันก็ ถ่ายได้แหละระดับหนึ่ง แต่เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันมันเป็นคลื่นอ่ะ เป็นคลื่นเยอะมากนะครับ เนื่องจากกล้องเขาไม่ได้มีสเปคที่ หวือหวาเท่าไหร่ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหน้าจอนะครับ เป็นแอป ต่างๆนะครับ นะผมก็ไม่ซีเรียสหรอกเรื่องแอปนะครับ ใครๆก็รู้นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะ ไป search ดูหรือไม่ก็คนที่มีก็น่าจะไม่ต่างจากเครื่องทั่วไปนะครับ แต่ว่า option ที่ผมชอบมากนะครับสำหรับตัว Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับ นี่เลยกล้องผมชอบมากเลยนะครับ กล้องเขาจะมีขนาด เอ่อจะมีระบบ H เอช ดี อาร์ เอ ไอ แล้วก็จะมีพวกระบบกันกันสั่นพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี frame rate ที่ปรับได้อาจจะสู้ สิบสอง Pro Max ไม่ได้ แต่ว่า ก็ให้มาเยอะอะครับในราคานี้นะครับ ถือว่าราคาแบบหมื่นต้นๆนะครับ มันมันหายากมากเลยนะครับ ที่ที่จะได้สเปคขนาดนี้แล้วเป็นระบบ ห้าจี ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมมี่นะครับ แต่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เดี๋ยวลองใช้เสร็จเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรน่าสนใจอะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะได้ดู YouTube ช่องต่างๆนะครับ แล้วก็ศึกษามาพอสมควรแล้วนะครับ ว่ามี่เนี่ยจากที่ผมศึกษามาสองเดือนนะครับ บอกตรงว่าดูรีวิวมาสองเดือนเนี่ย มันเปรียบเทียบแต่กับพวก บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ใช่ไหมที่ออกมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมี iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบเอ็ด Pro Max ด้วย แล้วก็หลายหลายหลายแบรนด์เลยนะครับ ที่เอามาที่เปรียบเทียบกับ Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับนะนะครับ ก็นะครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับก็นะครับผมเน้นๆอยู่แล้วนะครับ เรื่องเรื่องการใช้งานใช้งานของกล้องนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องอถ่ายรูปทั่วไปนะครับ มีโหมดให้ปรับเยอะมากนะครับ อันนี้ตัวร้อยแปดล้านนะครับนะครับ เป็นตัวโปรนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ อันนี้เป็น แปดเค นะครับ มันปรับได้นะครับ มี สี่เค แล้วก็มี Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องถ่ายรูป มีระบบ เอช ดี อาร์ เอ ไอ มีให้เล่นเยอะมากนะครับ ผมชอบมากนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับนะดูดูแค่รีวิวนะครับ แต่ยังยังไม่ได้ลองเล่น อันนี้ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่ที่เขาให้มาถือว่าเยอะมากนะครับนะผมคิดว่าแบรนด์อื่นน่าจะน่าจะมาดูงานของของ Mi สิบ Pro ตัวนี้นะครับ คุ้มนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผมเลือกได้เลือกแล้วนะครับ ตัดสินใจแล้วนะครับอาจจะใช้ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งอาจจะยาวๆเลยนะครับ ถ้าว่ามันโอเคนะครับ โอเคสำหรับงบประมาณแค่นี้ผมถือว่าคุ้มมากนะครับ ในการในการเลือกซื้อโทรศัพท์สำหรับระบบ ห้าจี นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ตกรุ่นอะไรมากมายนะครับสำหรับ Mi สิบ Pro T ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวใหม่ก็เป็น Mi สิบเอ็ด Pro เอ่อ Mi สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นตัวท็อปมาแทนตัวนี้ ตอนแรกตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วมีอ่าสิบเอ็ด มี Mi สิบเอ็ด มานะครับ ก็เป็น ซี พี ยู แปดแปดแปด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ผมคิดว่านะ แต่ยังไม่ไม่ได้ดูรีวิวอะไรแบบจริงจังนะครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลองใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้มาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปก่อน บ๊ายบายโอเค